เปิดฟ้าสวรรค์ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณทุกวัน วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า หัวข้อ จงเจิมและอธิษฐานเผื่อบุตรทั้งหลายของท่าน ข้อพระคำหลัก โยเอลบทที่ สองข้อที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด ต่อมาภายหลังจะเป็นอย่างนี้ คือเราจะเทวิญญาณของเรามาเหนือมนุษย์ทุกคน บุตรชายบุตรหญิงของเจ้าจะเผยพระวจนะ คนชราของเจ้าทั้งหลายจะฝัน และคนหนุ่มของพวกเจ้าจะเห็นนิมิต อ่านพระคัมภีร์ หนึ่ง ซามูเอล บทที่ สิบหก ข้อที่ สิบสอง ถึง สิบสาม สิบสอง เจสซีก็ใช้คนไปนำเขามา เขาเป็นคนผิวแดงแดง มีหน้าตาดีและรูปร่างงาม และพระยาเวห์ตรัสว่า จงลุกขึ้นเจิมเขาไว้ เพราะเป็นคนนี้ สิบสาม ซามูเอลจึงนำเขาสัตว์ที่มีน้ำมัน เจิมเขาไว้ท่ามกลางพวกพี่ชายของเขา และพระวิญญาณของพระยาเวห์ทรงสวมทับดาวิดตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นไป และซามูเอลก็ลุกขึ้นกลับไปรามา เนื้อหา พ่อแม่ไม่สามารถเลี้ยงดูลูกๆของตนได้เพียงลำพัง นี่เป็นเพราะมีปัจจัยอื่นๆอีกมากมายที่เกี่ยวข้องกับความก้าวหน้าในอนาคตของลูกๆ ซึ่งพ่อแม่ไม่สามารถควบคุมได้ ปัจจัยเหล่านี้บางส่วนรวมถึงสภาพแวดล้อมที่ลูกๆกำลังเติบโต ผู้คนที่พวกเขามีปฏิสัมพันธ์ด้วย พันธุกรรม และแม้แต่พลังทางวิญญาณที่โอบล้อมครอบครัวทั้งหมด และโดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อลูกๆของพวกเขา นี่คือเหตุผลที่นอกเหนือจากทุกสิ่งที่พ่อแม่ทำเพื่อเลี้ยงดูลูก พวกเขายังต้องอธิษฐานเผื่อพวกเขาเป็นประจำและขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าเพื่อเลี้ยงดูพวกเขาอย่างถูกต้อง พ่อแม่ต้องเจิมน้ำมันและอธิษฐานเผื่อลูกๆเป็นประจำเพื่อปกป้องพวกเขาจากสิ่งชั่วร้ายกระหน่ำซ้ำเติมได้ ในช่วงเวลาสั้นๆที่ผมใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้ ผมได้เห็นศัตรูทำสิ่งชั่วร้ายสารพัดในชีวิตของเด็กๆ หลายครั้งที่พ่อแม่บางคนโยนความผิดให้ลูกๆ ว่าขาดสมาธิบ้าง ไม่จริงจังบ้าง หรือขี้เกียจเมื่อลูกไม่ประสบความสำเร็จบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการเรียน พวกเขารู้สึกหงุดหงิดที่ต้องเสียเงินมากมายให้กับลูกๆ โดยไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดี พวกเขาอาจไม่รู้ว่าอาจมีพลังแห่งความมืดที่คอยขัดขวางความก้าวหน้าของลูกอยู่ เป็นไปได้ที่นักศึกษาจะตั้งใจเรียนอย่างหนักและหมดสติไปในห้องสอบ มีกรณีศึกษาหนึ่งที่มหาวิทยาลัยลากอสเมื่อหลายปีก่อน ที่ชายหนุ่มคนหนึ่งเริ่มปัสสาวะไม่หยุดในห้องสอบ เกิดความโกลาหลวุ่นวาย ผู้คนรอบข้างเริ่มเรียกรถพยาบาล แต่หมอกลับบอกว่าเขาไม่ใช่ผู้ที่แก้ไขอาการนี้ได้ และควรโทรหาผู้รับใช้พระเจ้าแทน ผู้รับใช้พระเจ้าได้อธิษฐานเผื่อเขา และเขาก็หายดี การเจิมตั้งเด็กไว้เพื่อความเป็นใหญ่ แม้ว่าดาวิดถูกกำหนดให้เป็นกษัตริย์แห่งอิสราเอล แต่จะเห็นว่าความก้าวหน้าในอนาคตของเขานั้นยังไม่ปรากฏชัดเจนจนกระทั่งเขาได้รับการเจิม หลังจากได้รับการเจิม พระคัมภีร์กล่าวว่าพระวิญญาณของพระเจ้าเสด็จลงมาสถิตกับท่านตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา หนึ่ง ซามูเอล บทที่สิบหกข้อที่สิบสาม สิบสาม ซามูเอลจึงนำเขาสัตว์ที่มีน้ำมัน เจิมเขาไว้ท่ามกลางพวกพี่ชายของเขา และพระวิญญาณของพระยาเวห์ทรงสวมทับดาวิดตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นไป และซามูเอลก็ลุกขึ้นกลับไปรามา ในบทต่อมา ดาวิดได้สังหารโกลิอัท ยักษ์ชาวฟิลิสเตีย และกลายเป็นบุคคลสำคัญระดับชาติ หนึ่ง ซามูเอล บทที่สิบเจ็ดข้อที่สี่สิบแปดถึงห้าสิบเอ็ด สี่สิบแปด ต่อมาเมื่อคนฟิลิสเตียนั้นลุกขึ้นเข้ามาใกล้เพื่อปะทะดาวิด ดาวิดก็วิ่งเข้าหาแนวรบเพื่อปะทะกับคนฟิลิสเตียนั้นอย่างรวดเร็ว สี่สิบเก้า และดาวิดเอามือล้วงเข้าไปในย่ามหยิบหินก้อนหนึ่งออกมา แล้วเหวี่ยงด้วยสลิงถูกคนฟิลิสเตียคนนั้นที่หน้าผาก ก้อนหินจมเข้าไปในหน้าผาก เขาก็ล้มหน้าคว่ำลงที่ดิน ห้าสิบ ดังนั้นดาวิดก็ชนะคนฟิลิสเตียคนนั้นด้วยสลิงและก้อนหินก้อนหนึ่ง และคว่ำคนฟิลิสเตียคนนั้นลง และฆ่าเขาเสีย แต่ดาวิดไม่มีดาบอยู่ในมือ ห้าสิบเอ็ด ดาวิดจึงวิ่งไปยืนอยู่เหนือคนฟิลิสเตียคนนั้น หยิบดาบของเขาชักออกจากฝักฆ่าเขาเสีย และตัดศีรษะของเขาออกเสียด้วยดาบ เมื่อพวกฟิลิสเตียเห็นว่ายอดทหารของเขาตายเสียแล้วก็พากันหนีไป หากท่านเป็นพ่อแม่ จงกล่าวพระดำรัสของพระเจ้าแก่ลูกๆของท่าน และเจิมพวกเขาเป็นประจำ ให้พวกเขารู้ว่าพวกเขาเป็นของพระเจ้า และผู้ใดที่สัมผัสพวกเขา ย่อมสัมผัสแก้วตาดวงใจของพระเจ้า เสคาริยา บทที่สองข้อที่แปด แปด พระยาเวห์จอมทัพจึงตรัสกับประชาชาติที่ปล้นเจ้าดังนี้ เมื่อพระสิริใช้ข้าพเจ้าให้ไป ผู้ใดได้แตะต้องเจ้า ก็ได้แตะต้องแก้วพระเนตรของพระองค์ ผมอธิษฐานขอพระเจ้าทรงคุ้มครองเด็กทุกคนจากการโจมตีของศัตรู ในพระนามของพระเยซู ประเด็นการอธิษฐาน การเจิมและอธิษฐานเผื่อเด็กเป็นประจำจะปกป้องพวกเขาจากแผนการของมาร และทำให้พวกเขาเป็นใหญ่เพื่อความเป็นเลิศได้